คนว่าแม้เราจะเกิดมาด้วยข้อจำกัด แต่มันไม่ใช่ข้อจำกัดในความสามารถของเราค่ะ
ตอนที่พูดไม่ชัดตอนนั้นนะคะคือเขาก็สงสัยว่าเราเอ่อเป็นออทิสติกหรือเปล่า ก็ค่อนข้างเก็บตัวค่ะ แล้วพอเราแบบฟันหักอ่ะเราก็ยิ่งโดนล้อ ทีเนี้ยเราก็เลยเปลี่ยนจากการเก็บตัวเป็นการเหมือนพยายามทำตัวเองให้ตลกอะถ้าโดนล้อแล้วยังมีคนพูดกับเราอะเราโดนล้อดีกว่าที่ไม่มีคนพูดด้วย
การเรียกร้องสิทธิต่อชาติพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ซึ่งเมื่อหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชญาธนุสรทัศน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฌอเอมนะคะ เป็นผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand หมายเลข แปดสิบสอง ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบวันออดิชั่นนะคะว่าเอมมีปัญหาเรื่องการพูด ก็เรียนมาที่ไทยค่ะ แต่ว่าตอนเด็กๆอาจจะพัฒนาการช้านิดนึง คือหนูเกิดมาเป็นลูกเอ่อเป็นลูกคนสุดท้อง แล้วก็เป็นลูกหลงค่ะ ตอนที่พูดไม่ชัดตอนนั้นนะคะ คือเขาก็สงสัยว่าเราเป็นออทิสติกหรือเปล่า เพราะตอนเด็กมันจะดูยากใช่ไหมคะ ซึ่งตอนเด็กๆหนูก็มันคงไม่ได้ถึงกับเป็นนะคะ แม้ว่าคุณแม่จะอายุเลย สี่สิบ กว่าๆไปแล้วตอนที่ให้กำเนิดเอม แต่มันจะมีความที่เราเหมือนเราสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้ค่ะ คือเราไม่เข้าใจเขา แล้วเราก็จะถูกแกล้ง ก็ค่อนข้างเก็บตัวค่ะ แล้วพอเราแบบฟันหักอ่ะ เราก็ยิ่งโดนล้อ ทีเนี้ยเราก็เลยเปลี่ยนจากการเก็บตัวเป็นการเหมือนพยายามทำตัวเองให้ตลกอะค่ะ เพราะเราคิดอยู่แล้วว่าเราต้องโดนล้อ แล้วถ้าโดนล้อแล้วยังมีคนพูดกับเราอะเราโดนล้อดีกว่าที่ไม่มีคนพูดด้วย แล้วพอเราเคยมีปัญหามาก่อนอะเราจะค่อนข้างมองสังคมในมุมที่รู้สึกว่ามันไม่โรแมนติก ก็คือเราไม่ได้คิดว่าเหมือนกันการมองโลกในแง่ลบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แย่เสมอไป ซึ่งมันจะมากลมกล่อมก็คือช่วงหลังจากที่เอมจบจากมหาลัยไปแล้ว คือตอนที่เรียนศิลปากรนะคะก็เป็นคณะจิตรกรรม แล้วก็เรียนไม่จบ เพราะว่าตอนนั้นมีงานนางแบบแทรกเข้ามา เราก็เลยคิดว่ามันควรจะให้เรียนได้ด้วยทำงานได้ด้วย แล้วตอนนั้นหนูเลือกประสบการณ์ในชีวิตจริงแบบโลกภายนอกมหาลัยมากกว่า เราก็ออกไปเรียนรามคำแหง คือภาษาอังกฤษวรรณคดีค่ะ เอกวรรณกรรม อันนี้เป็นเรื่องที่เอมสงสัยมากค่ะ มันมีของเล่นชิ้นหนึ่งตอนที่เอมอยู่ประถมค่ะ คือเป็นสะพานโค้งแล้วเป็นเหล็กใช่ไหมคะ แล้วมีช่อง คือหนูปีนขึ้นไป แล้วหนูก็ลอดห่วงลงมา คือย้อนกลับมาคิดนะคะ เอมไม่แน่ใจว่าทำไมเราถึงมีของเล่นอย่างนั้นเพื่อเด็กอยู่บนโลก <laughs> คือหนูตกลงมาแล้วก็เหมือนมันเป็นบาร์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็กระแทกเข้าไปตรงนี้ค่ะ ก็คือทางหน้าโยกไปเลยค่ะ จริงๆไม่ใช่แค่ฟัน คือฟันหัก แต่ถ้าสังเกตคือหน้าข้างเนี้ยเอมจะขยับไม่ค่อยได้ค่ะ ค่ะ ก็คือมันก็เหมือนแบบไปเลยอะค่ะ คือยิ้มถ้ายิ้มก็จะสังเกตว่าข้างเนี้ยมันจะไปมากกว่า อันนี้ไม่ใช่โบท็อกซ์นะคะ ดิฉันขอบอกไว้ก่อน คือตรงหน้าค่ะ โชคดีที่มันแค่เหมือนกับเอ่อไม่เท่ากันเฉยๆ เราก็ไม่ได้คิดว่ามันมีปัญหา เพราะตอนเด็กๆมันก็มองไม่ชัด แต่ว่าฟันนะคะ คือตอนนั้นนวัตกรรมการทำฟันของเมื่อสิบปีที่แล้วอะเขายังต้องทดลองอะไรอยู่มาก คือเอมเชื่อว่าสิบปีนี้เราพัฒนาไวมากนะคะ จากที่หนูต้องแบบหล่อฟันปลอมทุกครั้งที่หนูอายุสักสองปีผ่านไปอะค่ะ เพราะเด็กมันจะพัฒนาตลอด เราก็จะต้องแบบหล่อตลอด แล้วพอเราเริ่มหลวมเราก็จะไม่ไม่ไม่มั่นใจละ ซึ่งเรื่องนี้ก็จริงๆ ถ้ามีเพื่อนที่อยู่ประถมเนี่ยเขาก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่ความลับแต่อย่างใด อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าอยู่ไม่ทันยุครุ่งเรือง <laughs> คือถ้าจะบอกว่าตกต่ำก็ไม่ซะทีเดียวค่ะ ต้องเรียกว่ายุคฝืดเคือง เพราะว่ามันมันฝืดด้วยเศรษฐกิจด้วยปัญหาโควิด แล้วก็ด้วยสื่อนะคะ คือเมื่อก่อนที่เราขายดีเพราะเรามีหนังสืออ่าการที่เราจะมีงานได้เนี่ยเราต้องรู้จักกันตัวต่อตัวเนาะ แต่พอเดี๋ยวนี้มันเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์หนึ่งก็คือคนไม่ค่อยซื้อหนังสือแล้ว เพราะว่าเขาสามารถดูออนไลน์ได้ แต่ถามว่าฝืดไหมเอ็มก็คิดว่ามันฝืดขึ้นค่ะ เพราะว่าศิลปะของการ present เสื้อผ้านะคะ มันก็ลดน้อยถอยลง เนื่องจากเราเข้าสู่ความเป็นชีวิตประจำวันมากขึ้น aesthetic ของการแบบคุณอาจจะเคยเห็น pose ที่มันแบบ over posing เช่นแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถามว่าคนทั่วไปทำไหมก็คงไม่ได้ทำแต่ดูแล้วก็เป็นความสุขทางใจ คือศิลปะบางทีอาจจะคิดว่ามันฟุ่มเฟือยค่ะ แต่เอ็มคิดว่าถ้าเรามีเวลามีโอกาสที่สำคัญคือ appreciate มันได้อะศิลปะมันก็ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรง แต่ยุคที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ กับชีวิตที่เราเป็นคนบางคนก็ไม่มีโอกาสได้ appreciate สุนทรียศาสตร์ เพราะฉะนั้นก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ที่งานนางแบบจะลดน้อยลง คือการประกวดนางงามค่ะหลายคนคิดว่ามันกลวงเปล่า ซึ่งพอเอมมาลองจริงๆมันไม่นะคะ มันไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นเอมอยากให้ทุกคนลองมองผู้เข้าประกวดปีนี้ให้ดีว่านอกจากเอมอะหลายคนก็มีของใช้คำนี้ดีกว่า คือมีทางทัศนคติความมุ่งมั่น ที่สำคัญคือความอยากที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม แบบนางงามก็พูดไปอย่างนั้นนางงามไม่ทำจริง คุณต้องดูว่าแพลตฟอร์ม หรือว่าแม้แต่สังคมในสมัยนั้นน่ะให้โอกาสหรือบีบคั้นตัวผู้หญิงมากแค่ไหน เมื่อก่อนนางงามอย่างเอมเนี่ยเป็นไม่ได้นะคะ ไม่มีเลยเพราะว่าถ้าเราออกมาเราก็โดนเราก็โดนทัวร์นะคะเราทัวร์ลง จริงๆ ทุกวันนี้ก็ทัวร์ลงค่ะทัวร์ลงตลอดเวลา แต่คือเมื่อก่อนมันจะมีความกดดันของสังคมในบางอย่างที่เห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเราเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีพอ ไม่ใช่แค่พูดไม่ชัด แต่ในฐานะ gender role หรือแม้แต่ในฐานะของการเป็นคนดีเราก็มีไม่พอ เพราะผู้หญิงที่ดีคือผู้หญิงที่เงียบ ซึ่งสิ่งนี้มันไม่จริงค่ะ ในเมื่อเวทีนางงามมันพัฒนาจากยุคที่ผู้หญิงเป็นไม้ประดับ สังเกตว่าเมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีคำถามอะไรมากมายตอบก็เป็นนามธรรมเป็นไอเดียแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนตอบเป็นรูปธรรม เราอยู่ตั้งแต่ในบ้านจนทุกวันนี้ผู้หญิงออกนอกบ้านเป็นหัวหน้าครอบครัว หมายความว่าโอกาสในการแสดงความสามารถในการพูดในการแสดง leadership อะในเวทีมันต้องมากขึ้นตามไปด้วย อันนี้ก็เหมือนเลือกหนึ่งในร้อยนะคะ ขึ้นมาพูด เอา sample แบบ basic เลยเนาะราคาผ้าอนามัยค่ะ อันนี้แบบง่ายๆ เอ็มเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนอ่ะจะ get แล้วผู้ชายที่ดูอยู่ตอนเนี้ยก็จะ ใช่ไหมคะ คุณไม่เคยต้องใส่ คุณไม่รู้ว่าการมีเลือดออก เจ็ด วัน แล้วต้องเสียเงินกับมัน เจ็ด วันมันคืออะไร ซึ่งสิ่งนี้เกิดมาผู้หญิงทุกคนเป็น ที่สำคัญคือมันนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพ อันนี้คือเรื่องของระบบสืบพันธุ์เลยนะคะ มันนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพ ทั้งค่าของยาคุมกำเนิด ซึ่งมันปรับฮอร์โมนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนกินแล้วทุกคนต้องคุมกำเนิด รักษาสิวอะไรเงี้ย การไปหาหมอ การทำแท้ง การฉีดยาคุม แม้แต่ผ้าอนามัยทุกอย่างที่เป็นเรื่องของผู้หญิงค่ะ มันผ่านกฎหมายของผู้ชาย ที่สำคัญคือค่าของเงินที่เราเสียเทียบกับรายรับที่เราได้ ถ้าเทียบกับผู้ชายมันไม่ make sense เรามีสิ่งเนี้ยที่มันติดตัวแล้วเราแก้ไม่ได้อะค่ะ แล้วเราเสียมากกว่าที่เราที่เราได้อะเพราะเงินเดือนผู้หญิงส่วนมากมักจะต่ำกว่าผู้ชาย ก็ด้วยเหตุผลเดียวกันว่าผู้หญิงทำงานไม่ได้เท่าผู้ชาย แต่คุณไม่ได้มองว่าในช่วงที่เราไม่ได้มีประจำเดือนไม่ได้ปวดท้องกันเนี่ย เราอาจจะมีศักยภาพด้านการทำงานที่มากกว่า หรือทำน้อยได้มากก็ได้ คือความฉลาดในการทำงานของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างแรกอะค่ะ ควรจะปรับกลไกตลาด หรือว่าสินค้าอุปโภคและกฎหมายทุกอย่างให้เข้ากับกายภาพของผู้หญิง ให้ผู้หญิงสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ที่สำคัญก็คือผู้หญิงมากมายเสียสุขภาพ อันนี้มันนามธรรมนะคะ เจ็บปวดไปกับเรื่องนี้ ถ้าเราลดความเจ็บปวดทั้งทางกายทางใจได้เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่างน้อยคือลดค่าผ้าอนามัยที่มีได้ทุกเดือนอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยอะค่ะ คุณจะบอกว่าเราเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วเราฟุ่มเฟือยหรอ มันคงไม่ใช่ ลดแค่นี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ไปเพิ่มสิ่งอื่นที่ผู้หญิงสมควรได้ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ แฟนเหรอคะ มีแล้วค่ะ ไม่คิดนะคะ การแสดงออกว่าเรารักใครคนหนึ่งไม่มีทางเป็นอุปสรรคกับการเป็นนางงาม อย่างแรกเลยคือมันแสดงให้เห็นว่าเรารู้จักความรัก อย่างที่สองคือเรารู้จักการให้เกียรติคนที่รัก เพราะเวทีนางงามนะคะหนึ่งคือทัศนคติอะไรไม่สำคัญหากไม่ได้มาจากความรัก และสองคือเอมคิดว่ามันไม่สวยงามค่ะ หากเราไร้การให้เกียรติถ้าคุณเริ่มต้นให้เกียรติคนใกล้ตัวไม่ได้ คนที่สำคัญที่สุดเลยเราจะให้เกียรติใครถูกไหมคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเชียร์แล้วก็นำดอกไม้มาให้เอม คือเอมอาจจะไม่ใช่นางงามหรือแม้แต่ผู้หญิงในอุดมคติ แต่เอมคิดว่าเอมเป็นผู้หญิงที่มีอยู่จริงค่ะ เป็นผู้หญิงที่คล้ายกับทุกคนหรืออาจจะเหมือนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ตัวตนของพวกเราถูก recognize ตัวตนของพวกเรามันเป็นจริงขึ้นมาเป็นรูปธรรมอะค่ะ เราต้องทำลาย stereotype ทุกอย่างให้ได้ แล้วเริ่มจากเวทีที่คุณเชื่อถือ เวทีที่คนคิดว่าทรงคุณค่า การที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้มันคือการได้รับการยอมรับตั้งแต่ที่เราเป็นเด็ก ไม่ว่าเด็กที่พูดไม่ได้ เด็กที่เคยฟันหัก เด็กที่โดนล้อ มาถึงตรงนี้ค่ะ เอมเป็นคนหนึ่งที่แม้จะมีเรื่องราวแบบนี้ แต่เอมคือแรงบันดาลใจของทุกคน เหมือนที่ทุกคนเป็นแรงบันดาลใจของเอม เพราะฉะนั้นไม่ใช่ฝากเชียร์เอม เพราะว่าแค่เป็นเอม แต่อยากจะฝากเชียร์ในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าเอมทำแล้วดี แล้วก็ในสิ่งที่เราศรัทธาไปร่วมกัน แล้วก็ฝากเชียร์เพื่อนๆทุกคนที่กำลังสู้ในสิ่งที่คุณอาจจะคิดว่ามันเหมือนหรือต่างก็ได้ เพราะว่าอย่างน้อยทุกคนมีแรงใจที่เหมือนกันก็คือเปลี่ยนแปลงสังคม ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอฝากเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ไว้ด้วยค่ะ